ดู ทำความสะอาดให้พี่นะ น่ารักไหมอ่ะ พี่กับน้องเขาก็รักกันไม่งับหัวน้องนะลูก หมาน้อยซันเดย์เขาจะชอบแสดงความรักโดยแบบเอาหน้าไปซุกกับหน้านะ แต่อันนี้เขาจะเล่นเนี่ยงับหัวน้อง ไม่งับหัวน้องลูก ตาน้องยิ่งไม่ดีอยู่เดี๋ยวไปงับไปโดนหน้าแต่เวลางับชอบไปงับฝั่งตาที่เขาเจ็บ เดี๋ยวจะอักเสบไปใหญ่ อันได้เวลาแล้ว ไม่ได้เล่นกันนานแล้วนะคู่เนี้ย นี่แน่ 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 <laughs> น่ารักเวอร์วัง ก่อนนอนกันก็จะประมาณนี้นะ สองคนนี้เขาจะถูกกันเวอร์อะ เพราะซันเดย์เขาก็เล่นกับน้องตั้งแต่น้องมาใหม่ๆเนาะ ก็ให้เขาดมกลิ่นแรกๆก็คอยดมกลิ่น วันหนึ่งก็ยังนั่นอยู่ พอวันที่สองเขาก็เริ่มคุ้นชิน วันแรกๆเนี่ยโอ้โห เที่ยวจะคาบน้องเล่น อันเนาะ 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 ตีนถีบหน้า <laughs> อันเนาะ อันเนาะ ไม่คาบหน้าน้อง อันเนาะ นี่แน่ นี่แน่ ยอมไหม ยอมไหม ฮะ พี่ซันเดย์ยอมหรือยัง ฮะ นี่แน่ นี่แน่ เล่นมันมวยปล้ำเลยนะ หนึ่ง สอง สาม พี่ซันเดย์แพ้แล้ว ทำความสะอาดให้พี่ด้วย โอ้ย น่ารักอะ น่ารักมากมายเลยทุกคนเนาะ มีใครน่ารักกับ Supaporn บ้างไหม Supaporn น่ารักมากอะเนาะ เขาเหมือนเด็กอะนะทุกคน เหมือนเด็กน้อยอะนะ เราเลี้ยงของเราเราก็รักนะคะทุกคน เวลาเราเห็นเขาเล่นก็ธรรมชาติของเขาเหมือนเด็กไร้เดียงสาจริงๆแหละ อันเนาะ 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 <laughs> เล่นกันดีๆลูก เล่นกันดีๆ เล่นกันดีๆนะคะ อันเนาะ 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 นี่ นี่แน่ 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 แต่พี่นิกกี้จะไม่เล่นแบบนี้นะ พี่นิกกี้เขาไม่ชอบ พี่นิกกี้เขาเล่นนานไม่ได้ เขาเป็นแมวอินดี้มากเลย ไม่ชอบเล่นกับใครนานๆ เล่นกับน้องสงกรานต์เขาเล่นแป๊บเดียวเขาก็แบบหมั่นเคี้ยวอะ น้องสงกรานต์ต้องหนีอะ พอเล่นนานแล้วเขารู้สึกหมั่นเคี้ยวแล้วก็เหมือนประมาณว่าจะทำแรงแล้วน้องสงกรานต์เขาก็เจ็บแล้วเขาก็จะวิ่งหนี คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม <laughs> คิดว่าจะไม่ได้ยาวขนาดนี้